ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไฟท้ายเฉพาะรุ่นนะครับผมตัวนี้เป็นไฟท้ายของเฉพาะรุ่น Honda CB และ CBR 50F นะครับผมแล้วก็ยังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ใส่กับพวก MSX หรือว่า GPX บางรุ่นได้นะครับทุกคน โดยตัวนี้เนี่ยเป็นไฟท้าย LED นะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับก็ตัวนี้เป็นกรอบทนความร้อนสูงกันน้ำได้ 100%เลยนะครับผมโดย เวลาเราติดไฟนะครับผม ก็ขับปกตินะครับผมไฟจะติดขึ้นมาแดงประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นหลอด LED อย่างที่บอกนะส่องสว่างมากๆนะครับผมมองเห็นชัดแน่นอน ก็เวลาเรากำเบรกนะครับทุกคนก็ขับไปเนี่ย เวลาเรากำเบรกปุ๊บไฟเบรกก็จะแดงขึ้นมาสว่างเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับผมก็ทำให้มองเห็นชัดขึ้น เวลาเราจะเบรกหรือว่าอะไรเนี่ยก็รถข้างหลังมองเห็นแน่นอนนะครับทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะครับผมไฮไลท์เลยที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับผมเวลาเราติดไฟเลี้ยวแล้วเนี่ยไฟเลี้ยวจะวิ่งขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับทุกคนก็ออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมก็จะวิ่งขึ้นมาตามจังหวะของไฟแบบนี้เลยนะครับทุกคนโดยจังหวะการวิ่งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ delay ของรถเราด้วยนะครับผมสามารถ ปรับที่ delay ได้เลยนะครับอยากให้วิ่งเร็วหรือวิ่งช้าเนี่ย ก็งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับผมสำหรับใครที่มองหาไฟท้ายแต่งใหม่ๆอยู่นะครับทางร้านอยากจะแนะนำไฟท้ายแต่งเฉพาะรุ่นตัวนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ